พื้นที่นาดีนี่เรื่องน้ำท่วมนี่มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จากเราที่ประเทศไทยเนี่ยเราได้รับผลกระทบจากพายุโนอึลนะครับ ของอำเภอนาดีเราเนี่ยมีผลกระทบเมื่อวาน 8 นาฬิกาเนี่ยเราวัดปริมาณน้ำฝนได้ 78 ถึง 80 มิลนะครับ จะมีตกมากก็บริเวณที่ตำบลบุพรามความจริงตกครอบคลุมทั้งอำเภอนะฮะแต่ว่าปริมาณน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขาใหญ่ก็ได้ไหลลงมาบริเวณตำบลบุพรามจะมีผลกระทบตั้งแต่หมู่ที่ 7 ด้านบนนะครับ บ้านวังหินไล่ลงมานะครับ กระทบกับเส้นทางคมนาคมบ้าง เป็นน้ำท่วมขังรอการระบาย แต่ว่าปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้พี่น้องราษฎรที่ต้องใช้เส้นทางสัญจรเนี่ย ข้ามมายังถนนใหญ่บริเวณ 3-4 ก็ได้รับความลำบาก ก็ได้รับความกรุณาเมื่อวานนะครับทางฝ่ายปกครองเองทางอำเภอเองทางองค์การบริหารส่วนตำบลบุพรามร่วมกับกำลังพลของทหารพล2คือจากร.2003 คือกองพันราบที่ 3กองพลราบที่ 2 รักษาพระองค์นะครับ ก็จัดกำลังมาอำนวยความสะดวกดูแลพี่น้องประชาชนณวันนี้เวลานี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ แต่ปริมาณน้ำก็ได้ไหลลงจาก คลองลำพญาธานลงมาคลองยางด้านล่าง ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังแควนุมาน ตอนนี้ปริมาณน้ำก็ไหลลงด้านล่างค่อนข้างเร็ว ก่อให้เกิดความเสียหายมีสะพานซึ่งข้ามระหว่างหมู่ที่ 1ตำบลนาดีไปหมู่ที่ 5 บ้านหนองตาดนะครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลบ้านอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ได้พังลงไปซึ่งเป็นสะพานไม้สภาพเก่านะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องหางบประมาณหรือรายงานหน่วยเหนือเพื่อหางบประมาณในการซ่อมแซมต่อไปครับ